สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ ผมได้สั่ง หัวต้น ลิลลี่นะครับ สั่งมาประมาณ สิบสองหัวแล้วเพิ่นว่าแถมมาอีกหนึ่งหัวนะครับเฮามาเบิ่งกันครับ ดอกลิลลี่นะครับ หลายๆสีคละกันมานะครับ ครับมีแบ่งสีให้ด้วยนะครับ โอ้ใส่ดินมากตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ
说实话，他俩在一起这么
อันนี้สีชมพู หัวละสีนะครับ
久，就算是赌下你决心要
คละสีมาสีขาว นี่ครับคือดอกลิลลี่นะครับหัวดอกลิลลี่สีต่างๆนะครับ อันนี้สีแดง
人生
สีแดง สีเหลือง สีโอรสนะครับแต่สีมีนอติดมาพี่น้องครับ เดี๋ยวเราลองไปปลูกกันเลยนะครับเนาะ
他在园门上，
สีเหลืองสีเหลือง
花朵
สีแดง อันนี้ก็น่าจะสีแถมมาอะไรไม่รู้
那么好的
อ่านบ่ออกเลยครับ
我是要抢走他的心。
เอาละครับ ไปเตรียมกระถางกันครับผม ปลูกดอกลิลลี่ครับ
其实你。
ครับผมเมื่อเราเตรียมอุปกรณ์แล้วเราก็เริ่มผสมดินกันเลยครับ ปลูกดอกลิลลี่นะครับ ประดับหน้าบ้านครับผม ครับผม ผสมดินเรียบร้อยนะครับแล้วก็เราก็เอา มะพร้าวสับรองก้น กระถาง ครับผมกะใส่ดินเรียบร้อยนะครับ หลักการก็คือ ผมสิ มาร์กไว้ว่าสีใดอยู่จุดใดนะครับ ตามที่ผมต้องการนั่นก็คือระหว่างสีดอก สีตัดสีนะครับ ผมสีเฮ็ดแบบสีตัดสีคล้ายๆเขาเขียนป้ายนะครับ ถ้าสีใกล้ถ้าสีใกล้เคียงกันคันเอามาติดกันความเด่นจะบ่เกิดขึ้น หลักการนั่นก็คือ เอาสีสีที่มันแตกต่างกันมากๆต้องเอาอยู่ติดกันก็คือสีตัดกันนะครับคืออย่างเขาตัดขอบหนังสือนี่อ่าสีดำสีแดงตัดกับขาวดำตัดกับเหลืองเอ่อม่วงตัดกับขาวประมาณนี้นะครับ
แดง แถวละสาม อืม โอรส โอรส สีขาว สีขาวแดง ถูกต้อง แล้วก็ ชมพูแดงขาว สีเหลือง ต้องโอรส
อันแรกสีแดงก่อนนะครับ เบิ่งหัวเขาครับ ดูหัวนะครับ ผสมมากับดินพิษมอสนะครับ นี่ครับ หัวสวย อันนี้สีแดงนะครับ เอาลงนี่เลยนะครับ ความลึกก็จะประมาณ ให้ลึกแน่ก็ได้นะครับ เพราะว่าเพื่อความชุ่มชื้นของหัวดอกลิลลี่นะครับ คันฝังตื้นหลายกะ มันสิฮ้อนนะครับ เพื่อความสวยงามของเขานำนะครับ ผมก็สิประมาณนี้นะครับอืมแถวแรกก่อนนะครับสีเหลืองช่องไฟสวยๆนะครับ สีโอรสครับ ดอกสีโอรสครับผม เรียบร้อยแล้วครับหนึ่งแถวครับ สวยนะครับ โอ้หากยาวเลยครับพี่น้องนี่ เอาลงลึกหน่อย เออ
这么晚不睡，
<coughs>
要不要？
หากเป็นหลาย
我当这些地方我。
ปิ้งเบิ่งปลาแล้วครับ เบิ่งปลากินอาหารแล้วก็มาเบิ่งต้นลิลลี่ครับที่เราปลูกไว้เรียบร้อยแล้วครับใส่หน้าบ้านเลยพี่น้อง ก็สิประมาณนี้นะครับ สำหรับต้นลิลลี่นะครับถูกแดดได้ แต่ว่าให้อยู่หม่อง มีแดดลำไรจักหน่อย นะครับพี่น้องครับ แดดบ่แห้งคันเพิ่นแข็งแรงค่อยค่อยเอามาช่วงเพิ่นสิออกแดดออกดอกนะครับจังค่อยเอาออกมารับแดดแรกๆก็อยู่ห่มนิดนึงนะครับโดยเฉพาะช่วงปลูกใหม่ๆนะครับ สำหรับต้นลิลลี่นี่ก็สามารถขยายพันธุ์ได้ด้วยกลีบหัวของเขาแล้วก็ ยอดของเขาอยู่ลำต้นนะครับได้หลายวิธีครับผม นะครับหรือจะเอาหัวเก่าเอาออกมามาล้างแล้วมาตากแดดไว้นะครับมีวิธีอยู่ครับพี่น้องครับสำหรับดอกลิลลี่นะครับเสร็จสิ้นภารกิจมื้อนี้นะครับเอาไว้หน้าบ้านนะครับพี่น้องครับ มาเบิ่งตอนสองหรือตอนต่อไปนะครับว่าสิประสบความสำเร็จ บ่เนาะครับเนาะสำหรับการปลูกลิลลี่อยู่เมืองไทยอยู่บ้านเฮาครับขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ
师傅，咱们该干什么了？